เคยเป็นกันไหมครับ ทำอะไรเพลินๆ แล้วรู้สึกเหมือนโดนดูดเข้าไปใน black hole เวลาหายวับไปเลยสำหรับผมน่ะเหรอ เล่นเกมไง เมื่อวานซืนนั่งเล่นเกมวางแผนสร้างเมืองอยู่ดีๆ กะว่าอีกตาเดียวเท่านั้นแหละครับ ปรากฏว่า พระอาทิตย์ขึ้น แม่เจ้าโว้ย คือผมจำได้ว่าเมื่อกี้ยังกินข้าวเย็นอยู่เลยนะ ตอนแรกก็คิดว่า เฮ้ย สงสัยนาฬิกาเสีย มองไปที่มือถือ ตี 5:30หันไปมองแมว มันมองผมด้วยสายตาแบบ นี่มึงทำอะไรผิดศีลธรรม ตอนนั้นคือแบบสตันไปเลยครับ เหมือนหลุดไปอีกโลก โลกที่ผมเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ คอยสั่งการทหารสร้างบ้านแปลงเมือง แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ผมคือไอ้บ้าที่นั่งหลังขดหลังแข็งเล่นโต้รุ่ม เพื่อนผมโทรมาตอนสายๆถามว่าเมื่อคืนทำอะไรวะเงียบเชียว ผมตอบไปแบบเสียงแหบแห้งว่า ไปรบมา เพื่อนมันขำก๊ากเลยครับ สรุปก็คือสำหรับผมน่ะการเล่นเกมคือสิ่งที่ทำให้เวลาเดินเร็วจนน่ากลัว แต่ก็หยุดไม่ได้จริงๆนะ ใครเป็นเหมือนกันบ้าง ยกมือขึ้นหน่อย แล้วอะไรที่ทำให้ทุกคนลืมเวลาแบบผมบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ